ก็ สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ มาไถนาพี่น้องไถนาตีนบ้านเนี่ยไถนาตีนบ้าน เออดินแข็งพี่น้องดินเหนียว ดินเหนียวนี่เนี่ยพี่น้องเห็นเนี่ย ดินเหนียวแบบนี้ แต่ผู้ใดขับรถไถก็คงสิรู้จักนี่พี่น้อง นี่ขอรอเคแลนี่พี่น้องดินแข็ง ดินแบบนี้คันตั้งผานบ่ดีนี่ไถบ่ได้เด้อพี่น้องนี่ ไถบ่ได้ครับมันสิเปะแล่นออก แล่นออกอย่างเดียวเลยอันนี้บ่เข้าเลยเดี๋ยวเอาเสาปูนใส่ ใส่ให้มันถ่วงน้ำหนักลงนี่พี่น้อง ผานก็สิลงประมาณขนาดประมาณนี้พี่น้อง ผานลงประมาณนี้ ไถไป ขี้เมาก็ อยู่ประมาณนี้พี่น้อง ก้อนขี้ไถนี่เสมอกันนี่พี่น้องนี่ เสมอกันเป๊ะเลย เออบ่เป็นคู่เด้อพี่น้องนี่บ่เป็นคู่ เพราะว่าเขาตั้งใบต้องให้เขาเบิดทั้งห้าใบนี่เนี่ยพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่งได้นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ใบหลังกับเขานี่พี่น้องนี่ใบ ใบที่สี่กับเขานี่ ใบที่สามกับเขาพี่น้องนี่ ใบที่สองกับเขาพี่น้องนี่ใบที่หนึ่งนี่ สิเขาสิเขาหน่อยก็เขาอยู่หน่อยหนึงนี่พี่น้อง ก็ไล่ไปใบที่หนึ่งก็สิเขาก็หน่อยก็เขาอยู่ใบหนึ่ง สังเกตเบิ่งก่อนที่ไถจะบ่เป็นคู่เด้อพี่น้องนี่นี่นี่ ถ้าผู้ใดไถนาที่เป็นเหลียวเบิ่งเราเป็นคู่ครึ่งหนึ่งอยู่นะ เอ่อถือว่าถือว่าเอ่อตั้งผานยังบ่ได้นะพี่น้องการตั้งผาน เขาต้องตั้งให้ ให้เข้าให้ balance กันพี่น้องให้ balance กัน เอ่อให้ balance กัน การ เอ่อก่อนที่ไถเฮาก็สิงามพี่น้อง ก่อนที่ไถเฮาก็สิงาม ไถนาดินเหนียวแบบนี้บ่ควรที่จะไถเข้าลึกเกินไปเด้อพี่น้องนี่ บ่ควรให้เกินสิบเซนนี่พี่น้องสิบเซนหรือสิบห้าเซน ถ้าพี่น้องท่านใดไถเข้าลึกกว่านี้หรือไปเอาผานสามมาไถเนี่ยพี่น้องเอ้ยยามมาปั่น เอ่อยามมาปั่นมีน้ำยามมาเฮ็ดมีน้ำเพราะว่าทางนี้เพิ่นเฮ็ดนาดำพี่น้องนี่เนี่ยเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นนาดำถ้าเกิดว่ามาปั่นเวลามีน้ำนี่จมเด้อพี่น้องเด้อนี่ดินแบบเนี้ยเนี่ย จมติดแล้วก็ขึ้นยากพร้อมนี่พี่น้องดินก็เหนียวนี่เออ การตั้งผานก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องนี่ เออไถ ข้องไถก็จะตรงเด้อพี่น้องถ้าเราตั้งผานได้นี่พี่น้องเบิ่งนี่ ข้องไถก็จะตรงเดี๋ยวอ่า มาลองเบิ่งจากข้องเนาะพี่น้องเนาะเออลองเบิ่งจากข้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง นี่ ขันไถนาดินเหนียว ดินเหนียวดินแบบนี้นะ ขันพ่อซุ่มๆนี่ไถบ่ได้เด้อพี่น้องบ่เข้าเลยครับนี่นี่บ่เข้าเลย รอฟรี่ลุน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 เลยบ่ไปเลยเหนียวเหนียวต้องแห้งต้องแห้งอีหลีพี่น้องค่อยไถได้ แห้งแห้งคักๆนี่ดินเขาจะบ่เป็นก้อนเขาจะแตกมุนแบบนี้พี่น้อง แตกมุนแบบนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะพี่น้องสำหรับ มือใหม่ ที่ซื้อรถไถ ทุกมีรถทุกมือนี้รถไถเดินตามมันคือสิยากแล้วล่ะเออสิมีแต่นั่งขับแบบนี้ล่ะเออ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเออลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องลองฝึกลองตั้งเบิ่ง ตั้งผานก็ได้เออ ห้อยบักขี้เมาก็ เบิ่งว่ามันคิดขี้ดินข้างใดเฮาก็สามารถที่จะยับได้เนาะพี่น้องนี่ เออบ่ตายตัวเด้อพี่น้องเด้อการตั้งผานนี่ ดินแบบนึงตั้งแบบนึงดินแบบนึงตั้งแบบนึงนะพี่น้องเออบ่ตายตัวครับเออบ่แม่นว่าเฮาสิไป เอ่อตั้งตายตัวสำหรับตัวผมนี่ เออ บ่ได้ ตั้งตายตัวเด้ ตั้งใหม่อยู่เรื่อยเด้อพี่น้องปรับใหม่อยู่เรื่อยไปหน้าทงนึงดินแข็งหน้าดินอ่อนก็ปรับใหม่อยู่เรื่อย เออปรับใหม่อยู่ตลอดเด้อพี่น้องบ่ได้ตั้งตายตัวครับฝึกเอาเอามันเป็นอาจารย์นะพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ